อันนี้ตัวผู้
เนี่ยลูก วี แปด ครับตัวผู้ลูกวี
อ่าอันนี้คือนั่นนะพ่อเขายืนคู่กันนี่ครับตัวผู้
แปด ครับอ่าใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้ราคาไหนครับตัวผู้นี่
ตัวนี้สิบห้าแล้วกันครับ
อ่าหมื่นห้านะครับหมื่นห้าอ้าวนี่ครับ
สามสิบแปดแล้วกันครับ
สามหมื่นแปด
ใช่ครับ
อ่าสามหมื่นแปดนะครับ
สามแปด ครับ
บอกเลยว่าโซนอีสานไม่มีหรอกครับวัวท้องพ่อนอกนะครับผมถึงแม้จะเป็นพ่อนำเข้าของกรมก็ตามแต่เป็นพ่อนอกนะครับในราคา
ประกันท้องประกันท้อง
สามหมื่นแปดพัน นะครับวัวเทาครับอายุก็เป็นท้องสาวนะครับส่วนสูงอยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวก นะครับ
ตัวนี้เปิดหกสิบหกครับ
หกหมื่นหกพันนะครับราคาวัว
ครับหมื่นหกพัน
หกหมื่นหกพัน
ครับหัวโล้น
นะครับถ้าใครสนใจ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้กับผมเองนะครับบาวาที่นะครับพาพี่พาน้องมาไกลครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาไกลไกลครับอีหลีนะครับตั้งแต่เฮ็ดช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานมานะครับผมก็ถือว่ามาไกลมื้อนี้ นะครับวันหยุดส่งช่วงสงกรานต์นะครับบินไกลมาถึง อำเภอ เมืองนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมมื้อนี้พามาเบิงคอกมาเบิงฟาร์มนะครับลูกผสม นะครับผมเป็นงัวฝูงนะครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พาน้องนะครับไปหูจักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันเลยนะครับผมสุดยอดนะครับเบื้องบ้านเพิ่นกับหลังทรงไทยยางงามเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของเพิ่นกันเลยนะครับผม เอาครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
เอานะครับผมนี่แหละครับพี่น้องนะครับผมคนต้นเรื่องมื้อนี้นะครับสำหรับเจ้าของฟาร์มนะครับพาพี่พาน้องไปหูจักกับเพิ่นครับสวัสดีครับผมพี่นะครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
อ่าพี่แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ครับผมเกษมเอี่ยมทัศน์ครับ
อ่าคุณพี่เกษมนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อเสมครับ
เอานะครับคุณพี่เสมนะครับเอาขออนุญาตเรียกสั้นๆคุณพี่เสมนะครับผม ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ปัจจุบันก็คือเป็นอาชีพทนายความครับ
อ่าพี่ทำทนายความอยู่เนาะถือว่าเป็นอาชีพหลักเลย
ครับใช่ครับ แล้วก็ประกอบธุรกิจแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
อ่าแฟรนไชส์เซเว่น
ครับ
นะครับผม
แล้วก็ อนาคตข้างหน้านี้ว่าจะลงเล่นการเมืองท้องถิ่นครับ
อ่าว่าจะลงเล่นการเมืองท้องถิ่นเนาะ
ครับ
ตำแหน่งอะไรนะครับผม
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้เค็ดนายก
นายก
องค์การบริหารส่วนตำบลไม้เค็ด
องค์การบริหารนะครับอ่ะ
ส่วนตำบลไม้เค็ดครับ
อ่านะครับผมนี่ก็คืออ่าอนาคตนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับพี่นอกเหนือจากทำสองอย่างที่พูดมาทำอะไรอีกครับตอนนี้
ก็มีฟาร์มงัวชื่อ เอส บี อ่าไมเค็ดแลนด์ครับ
อ่ะนะครับฟาร์มวัวนะครับผม
เป็น ลูกผสมความงัวลูกผสมครับวัว
อ่าทำฟาร์มวัวลูกผสมนะครับทำมากี่ปีแล้วพี่ฟาร์ม
ใช่ครับ ความทำมาจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยอ่า มีเลี้ยงไว้ที่อื่นแล้วแต่เพิ่งจะเริ่มมาพัฒนาเรื่องมาเริ่มซื้อที่เมื่อประมาณปีหก
ครับ
สามครับ
อ่าหกสามนะครับก็คือเริ่มทำฟาร์มนะครับมีการจดทะเบียนฟาร์มแล้วก็ทำเป็นลักษณะเนาะ
อ่า ครับ ใช่ครับ
อ่าเป็นฟาร์มที่มีอ่าเอกสารข้อมูลชัดเจนนะครับผมเมื่อปีอ่าหกสามนะครับผม
ครับ โดยการย้ายวัว
ครับ
อีกที่หนึ่งมาไว้ ที่บ้าน
ครับผม
ครับที่ที่ซื้อไว้
อืมนะครับผมนะครับอันนี้ครับชื่อฟาร์มนะครับคุณเกษมเอี่ยมทัศน์นะครับชื่อฟาร์ม เอส บี นะครับ
ไม้เค็ดแลนด์
ไมเคตแลนด์นะครับผมนะครับอยู่
ไม้เค็ดก็คือตั้งอยู่ที่ตำบลไม้เค็ด
ตำบลไม้เค็ด
ใช่ครับที่
นะครับผมอำเภอ
เมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัด
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะครับอ่ะนะครับการเดินทางนะครับมาที่ฟาร์มนะครับผมอ่าอยู่บ้านไหนนะครับขอที่อยู่ฟาร์มหน่อยครับ
อ่า อ่าตำบลไม้เค็ดอำเภอเมือง
ตำบลไม้เค็ด
อำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ
อำเภอเมืองปราจีนบุรีห่าง
จังหวัดปราจีนบุรีครับ
อ่านะครับผมจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
ห่างจากศูนย์ราชการประมาณ
อ่าห่างจากศูนย์ราชการประมาณสองกิโลครับ
สองกิโลเมตรนะครับเอานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟาร์มเลยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็มาดูบ้านสวยๆนะครับของเนี่ยครับ แกจะลงสมัครเนาะ
ครับ
นะครับผม
ว่าที่ผู้สมัคร
ว่าที่ผู้สมัครนะครับผมในเร็วๆนี้เนาะ
ครับ
เร็วๆนี้นะครับวันนี้ก็นะครับขออนุญาตนะครับผมพา เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานนะครับไปเยี่ยมชมฟาร์มนะครับที่เป็นลูกผสมผมบอกเลยว่าเป็นลูกผสมเลือดสูงที่น่าเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมไปพัฒนาเป็นทั้งในเชิงของ วอ เอฟ มีเลือดร้อยด้วยเนาะ
มีเรียบร้อยด้วยครับ
มีเลือดร้อยนะครับพ่อพันธุ์นะครับดีๆพันธุกรรมสาย วี แปด นะครับผมวันนี้เด็ดแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม อ่าครับผมมาหอดคอหอดฟาร์มไปแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับผม เอาเดี๋ยวไป เบิ่งในขอกในฟาร์มกันเพิ่งบรรยากาศดีนะครับผมนะครับบรรยากาศดี โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องนะครับขอกงัว นะครับกว้างขวางพูดพี่น้องฝูงงัวอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ เอา คอกก็ถือว่าเฮ็ดดีครับพี่น้องนะครับรั่ว โอ้บรรยากาศดีก็ยัง เจ เค พนมแลนด์ได้พี่น้องนะครับ หลายครับพี่น้องวันนี้นะครับติดตามกันนะพี่น้องนะครับมีทั้งเปิดราคา มีทั้งเมืองง่วงงามอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับสำหรับผู้กำลังเลี้ยงอยากเลี้ยงงัวนะครับ นะครับทางบ้านเฮาช่วงนี้ราคาสูงเบิ่งทางพี่นะครับว่าเป็นจังไดนะครับอ่าฝูงงัวกำลังจะขึ้นมาครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งในฝูงเลยครับผม เอาครับผม งัวหลายครับพี่น้องวันนี้มีทั้ง อ่างัวผูนะครับผมอ่าส่วนเป็นขาวโบดแล้วก็เครื่องชมพู่แล้วก็แม่พันธุ์นะครับอันนี้เป็นงัวฝูงครับพี่น้องนะครับจะบ่คือทาง บ้านเฮาโซนอีสานนะครับก็จะเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับแต่ว่ามี แม่พันธุ์ที่ผสม หลอดผสมเทียมกับมีนะครับหลายตัวนะครับเบอร์นี้ งัวเกือบหกสิบกว่าตัวนะครับหกสิบกว่าตัว นะครับวันนี้จะพามาเบิ่งภาพรวมๆเลยนะครับว่า งัวฝูงเป็นจังไดนะครับผม เดี๋ยวไปฟังราคาน้ำจากของคนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามตอนงัวเขามาให้ให้ได้เห็นหลายที่สุดนะครับผม วัวกี่ตัวครับพี่ตอนนี้
ประมาณหกสิบตัวครับ
ประมาณหกสิบตัวนะครับผมเป็น
ผมขอ
ลูกผสม
ครับลูกผสม
อ่าลูกผสมแต่พ่อคุมฝูงเป็นพ่อร้อย
เลือดลอยครับ
อ่ามีกี่ตัวครับพ่อคุมฝูงตอนนี้
พ่อคุมฝูงมีที่ผสมได้ก็คือมี วี แปด ครับ
วี แปด
ครับ
นะครับอ่า วี แปด นะครับอ๋อนี่ครับใบเพชรของพ่อนะครับอันนี้พ่อใบเพชรของพ่อที่คุมฝูงอยู่ตอนนี้ นะครับอ่านู่นครับอยู่ไกลๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับแต่วัวที่เกิดจากลูกในฟาร์มนี้จะเป็นพ่อคุมฝูงสาย วี แปด นะครับทั้งหมดก็หกสิบ
ประมาณหกสิบตัวรวมๆห้าสิบเจ็ด
หกสิบตัวนะครับผมหกสิบตัวเปิดราคาทุกตัวใช่ไหมครับในฟาร์มนี้
เปิดราคาทุกตัวครับ
เอานะครับผมใครที่สนใจนะครับชมคลิปนี้ อยากได้วัวไปเลี้ยงนะครับผมใกล้ไกลเรามีรถส่งแน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องการขนส่ง นะครับเรื่องการขนส่งเรามาคุยกันอีกทีนึง นะครับผมแต่วันนี้มาพูดเรื่องของวัวนะครับผมโดยปกติขนส่งก็กิโลละสิบห้าบาทถ้าเอาหลายตัวก็จะคุ้มค่าขนส่งหน่อยนะครับราคาผมบอกเลยว่าวันนี้ถูกแน่นอนนะครับผม นะครับอีสานบ้านเฮาว่ามื้อนี้ถืกปานไล่แจกพี่น้องนะครับหลายท่านไปยังในตลาดนะครับผม ผมบอกเลยว่าสาย วี แปด นะครับผมและอีกที่สำคัญนะครับตอนนี้มีงัวสาวที่ท้องพอไม่กันบามันรอดลอยนะครับพอหลอดเช่นอ่า เอช เค สี่ ศูนย์ เก้า เรากาตัวไหนแน่ครับที่ผสมไว้
ฮุนตันฮุนตันครับ
อ่าฮุตตันเก้าเก้าเก้านะครับ
ฮุนตัน ฮุนตันแล้วก็ทศพล
อ่าทศพล วาย แซด อ่านะครับผมมีตัวไหนอีกครับ
ซี วาย
อ่า ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับมีหลายตัวนะครับใครอยากได้วัวที่ท้องพ่ออเมริกันบามันร้อยที่เป็นพ่อทางโซนอีสานกำลังฮิตกันนะครับหลายๆพ่อนะครับตอนนี้มีวัวสาวเป็นลูกของสาย วี แปด นะครับท้องกับพ่อเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูพร้อมฟังราคานะครับวัวที่นี่ไม่ได้สนตะพายนะครับไม่ได้ใส่ขุมแต่ถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้นที่ฟาร์มจะดำเนินการให้ใช่ไหมครับผม
ถ้ามีการซื้อขายเดี๋ยวผมจะอ่าสนสะพายให้ครับ
ครับถ้าเป็นวัวท้องก็เราก็จะตรวจให้
ตรวจให้ครับ
ตรวจให้นะครับผมรับประกันท้องให้
รับประกันท้องประกันท้อง ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวไป เปิดราคานะครับผม
เดี๋ยว ขออนุญาตแนะนำอ่า พี่ชายคนหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าพี่ชัยเอานี่ครับพี่น้อง
พี่ชายคือถาวรฟาร์มครับ
นะครับ <laughs> อ่าถ้าคุณพี่นะครับผมอ่าสวัสดีครับผมนะครับ
สวัสดีครับ
หรือ
อ่า
ที ทู ดับเบิลยู ครับ
ครับขออนุญาตเว้าสั้นๆว่า
อ่านะครับผม
ภาษาอีสานก็ได้ครับ
ครับ
กับมื้อนี้กับพาพ่อแม่พี่น้องชาวงัวเฮาโซนอีสานมาเบิ่งฟาร์มที่
ครับ
อ่าเขาเจ้า อ่าพัฒนานะครับโดยใช้พ่อเลือดร้อยนะครับ
ครับผม
สายสูงๆนะครับสาย
ครับ ครับ
วี แปด เฮานี่แหละครับมาคุ้มฝูงมื้อนี้ในราคามื้อนี้จะขอบอกว่าคันผู้ใดพลาดนะครับถือว่าเสีย
ครับผม
อาจสิเสียเสียดายนะครับ เพราะว่าช่วง อ่าเทศกาลสงกรานต์นี้ครับสิถือว่าเป็นการอามอบของขวัญอย่างหนึ่งครับในราคางัวเกรดพันธุกรรมดีๆ ของลูกผสมใส่พอประมาณร้อยสายดีๆนะครับแล้วก็สิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับก็
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะครับเรามีอ่าพอเลือดร้อยสาย วี แปด หาสองศูนย์นะครับ
ครับ
อ่าโครงสร้างดีๆนะครับ
ครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ราคาประหยัดกระเป๋านะครับให้พ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยว กสิพาไปเบิ้งนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมไปเบิ้งกันนะครับพี่น้องนะครับอ่าคร่าวๆแล้วพี่น้องว่าหกสิบตัวผมอาจจะพูดในภาพรวม นะครับแต่ไผมักตัวใดนะครับผมอ่าที่เอาชัดเจนนะครับผมตัวเด่นๆนะครับตัวเด่นๆในคอกนี่ให้พี่น้องได้เห็นนะครับในส่วนของงัวตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวผู้กระไรนะครับผมมื้อนี้
ตัวผู้หลายครับ
อ่าตัวผู้หลายนะครับตัวผู้เกือบ ยี่สิบสามสิบตัวนะครับท่านที่กำลังขุนงัวผู้กับอย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม
ครับผม
อ่าที่นี่เลี้ยงวัวลูกผสม นะครับสายพันธุกรรมที่นำมาพัฒนาเป็นสายไหนครับ
สาย วี แปด ครับ
วี แปด นะครับผมก็คือเป็นพ่ออเมริกันบรามัน
บามัน
ร้อยนะครับสาย วี แปด เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาพาเดินไปดูพ่อสักหน่อยครับพี่ตัวไหนครับ ที่ตอนนี้ที่ที่ใช้เป็นพ่อพัฒนาอยู่ตอนนี้
ตัวนี้ครับ
อ่า นะครับตัวนี้นะครับ
วีแปด ใช่
อายุกี่ปีแล้วครับพี่
ประมาณสี่ปีครับ
ประมาณสี่ปี
ใช่ครับเชื่องเชื่องอยู่
นะครับ อ่านะครับลูกกี่เปอร์เซ็นต์ของเขาอยู่ในฟาร์มนี้ของเขากี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นลูกของพ่อนี้
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ที่เหลือผสมหลอดบ้างครับ
นะครับ อ่านะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นลูกผสมหลอดบ้าง
ครับ
นะครับอ้าวนะครับนี่ครับ สาย วี แปด ผมขอดู วี แปด นะครับ อ่านี่นะครับอ่าพ่อเป็นวัว เป็นลูกของ วี แปด ห้าสองศูนย์ทับห้านะครับผมพ่อเขาตัวนี้
ตัวนี้เปิดนะครับ
อ่าตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจอยากได้พ่ออ่าคุมฝูงนะครับอ่าใครอยากเปลี่ยนมาเป็นสาย วัวเทานะครับเอาอายุประมาณกี่ปีนะครับ
ประมาณสี่ปีครับ
อ่าประมาณสี่ปีนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อคุมฝูง
ตัวนี้เปิดไว้แสนหนึ่งครับ
เปิดไว้แสนหนึ่งถ้าใครอยากได้นะครับถ้าใครอยากได้ นะครับตัวนี้เป็นวัวปล่อยแปลงนะครับไม่ใช่วัวอัดอาหารที่ได้ตัวใหญ่อ้วนนะครับ อันนี้เป็นพ่อคุมฝูงของของตัวนี้นะครับส่วนสูงอยู่ร้อย เกือบร้อยหกสิบนะครับเกือบร้อยหกสิบ สาย วี แปด นะครับแกบอกว่าอยากจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์เพราะว่าคุมมาอ่าอ่าให้ลูกมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะก็คุมมาประมาณปีกว่าๆแล้ว นะครับปีกว่าๆแล้วมันอยู่นี่ เปิดไว้แสนหนึ่งครับอันนี้คือราคาคร่าวๆนะครับผม อ่าแล้วแม่พันธุ์ล่ะครับ แม่พันธุ์เราส่วนมากเราเอามาเลี้ยงอ่าได้สายพันธุกรรมมาจากไหนครับ
แม่พันธุ์ อ่ากรมปศุสัตว์ครับ
จากกรมปศุสัตว์นะครับผมกรมปศุสัตว์นะครับ ก็จะเป็นวัวกรมซะส่วนมากนะครับหกสิบกว่าตัวนี่ครับแม่พันธุ์นะครับเอาตัวไหนครับที่เด่นๆแม่ตัวนี้ที่ให้ลูกสวยๆ
ให้ลูกสวยๆครับ
เดี๋ยวให้
ประมาณก็เกือบทุกตัว
อ่าเกือบทุกตัวเนาะ
สวยๆใช่ครับ
นะครับ
ลูกเขาก็จะประมาณนี้ใช่
อันนี้ครับดูลูก แม่ลูกนะครับ
ลูกครับ
นี่พน
เกือบทุกตัว
เกิดจากพ่อสาย วี แปด คุมฝูง
ครับ
นะครับอ่าตัวที่บอกว่าผสมหลอดมีไหมครับตัวไหนที่เป็นวัวสาวที่ผสมหลอดแล้ว
ผสมหลอด
เดี๋ยวให้พี่เขาชี้ให้ดูครับ
ตัวตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัวนี้ฮะหุ่นตั้น
อ่าเช่นตัวนี้เนาะ
หุ่นตั้นหูตั้นหูตั้นนะครับ
นะครับ โอ้ตัวนี้ท้องกับพุสตันเก้าเก้าเก้านะครับตัวนี้
หูตั้นครับ ครับผม
เป็นลูกคอกนี้ใช่ไหม
เป็นลูกข้องนี้ครับ
อ่าเป็นลูกคอกนะครับ
เป็นลูกลูกข้องนี้ฮะนี่แม่เขานี่นี่คือแม่เขา
พ่อ อ๋อแม่เขา
ใช่นี่แม่เขาครับ
พ่อเขาคือสาย
พ่อเขา
สายวิน
สายวินครับ
อ่ะนะครับผมพ่อตัวเก่าเป็นสายวินเนาะ
ครับ
อ่าที่เอามาคุมฝูงนะครับเอาสมมุติว่าตัวนี้ท้องเนี่ยเอาพี่เปิดราคาเท่าไหร่
นี่น้องครับ ตัวนี้เปิดหกสิบหกครับ
หกหมื่นหกพันนะครับอ่าราคาวัวหกหมื่นหกพัน
ครับหมื่นหกพัน ครับหัวโล้น
นะครับถ้าใครสนใจเอาหกสิบกว่าตัว
ครับ
อ่าการเลี้ยงวัวของพี่เนี่ยผมถามก่อนว่าการเลี้ยงลูกผสม นะครับตอนนี้เลี้ยงมาประมาณกี่ปีแล้วนะ
สามปีครับ
สามปีเป็นไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเลี้ยงลูกผสมกับในอนาคตที่ผมพูดคุยมาก่อนนี้ว่าพี่อยากจะลองจับเลือดร้อยมาเลี้ยงบ้าง
คือ มันมันเยอะแล้วครับผมก็อยากจะเอาออกไปพื้นที่เลี้ยงมันน้อย
อ่าพื้นที่เลี้ยงมันน้อยนะครับผมแล้วก็อ่ามีเยอะนะครับก็สามารถแบ่งได้นะพี่เนาะ
ครับ ครับแบ่งได้ครับ
เอานะครับอ่าพื้นที่เท่าไหร่ครับพี่ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้
ตอนนี้มีประมาณยี่สิบไร่ครับ
ประมาณยี่สิบไร่นะครับแปลงหญ้าประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ แปลงหญ้าประมาณสิบไร่ครับ
แปลงหญ้าประมาณสิบไร่นะครับ
สิบไร่ไปประกว่าประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ
สายพันธุ์หญ้าที่ที่ปลูกที่ให้ให้วัวกินตอนนี้
อ่าที่ที่ปลูกจริงๆอ่ะประมาณสิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่เป็นหญ้าพันธุ์อะไรครับ
คือเป็นหญ้าแพงโกล่าครับแพงโกล่า
แพงโกล่านะครับอ่าเป็นแพงโกล่า
ครับ แต่หญ้าที่ขึ้นธรรมชาติธรรมชาติอีกก็ประมาณสามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่ก็คือเราก็เอาวัวเข้าไปปล่อยปล่อยปล่อยแปลง
ปล่อยใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ดูแลยังไงพี่ใช้คนดูแลกี่คนวัวหกสิบกว่าตัว
คนเดียวครับ
คนเดียวดูแลคนเดียวหมอล่ะครับ
ใช่ครับเพราะมีหมอประจำฟาร์มเวลางัวเจ็บป่วยก็มาดูแลครับ
อ๋อมีเจ็บป่วยก็มาดูแล
ครับ ใช่กรมปศุสัตว์เขาก็จะเข้ามาดู
นะครับ อืม
ครับเข้ามาดู
ครับในเรื่องของอาหารล่ะครับ
อาหารก็ใช้ฟางกับหญ้าเนี่ยครับ
ใช้ฟางกับหญ้า
ใช่
นะครับผมเวลาเจ็บป่วยก็เรียกหมอ
เรียกหมอมาดูแลครับ
นะครับสามสิบกว่าตัวใช้คนเลี้ยงคนเดียวบางวันก็เอาไปปล่อยแปลงบางวันก็อยู่ในคอกให้อาหารปกติ
คนเดียว อ่าส่วนมากจะปล่อยเดินทุกวันครับ
อ่าปล่อยเดินทุกวันนะครับอ่ะวัวที่นี่ปล่อยแปลงเดินทุกวันนะครับมีเยอะนะครับมี
ใช่ครับ ทุกวันครับ
อ่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ ใครอยากได้วัวตัวผู้ไปขุนนะครับสายพันธุกรรมอ่า วี แปด ไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของโครงสร้างกับเนื้อถ้าวัวเอาไปขุนนะครับ รับรองนะครับผมใหญ่แน่นอนนะครับเอายกตัวอย่างสักตัวนะครับตัวผู้ เดี๋ยวดูก่อน
ตัวผู้เหรอฮะอ่ะ
อ่าตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่าเนี่ยตัวนี้เนาะ ตัวนี้อายุประมาณกี่เดือนครับพี่
ตัวนี้ประมาณ หกเดือนครับเนี่ย
ประมาณหกเดือน
หกเดือนครับเนี่ย
นะครับ อ่าหกเดือนเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
หกเดือน
หกเดือน
หกเดือนเปิดไว้สิบเก้าแล้วนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่าเปิดไว้หมื่นเก้านะครับเอาหนึ่งหมื่นเก้าพันคืออ่าในราคาวัวตัวผู้สีเทา
ครับหมื่นเก้า
นะครับอ่าวัว วัวเทานะครับ อ่าหมื่นเก้านะครับประมาณหกเดือนหกเดือน ก็ถ้าใครสนใจนะครับวัวตัวผู้ในคอกนี้มีอยู่ประมาณกี่ตัวครับตัวผู้
ตัวผู้มีอยู่ประมาณยี่สิบตัวครับ
วัวตัวผู้ประมาณยี่สิบตัวนะครับในฟาร์มนี้ถ้าใครกำลังในโซนใกล้ๆนะครับหรือโซนอีสานที่กำลังหาวัวไปเลี้ยงไปขุนนะครับที่ฟาร์มนี้นะครับมีตัวผู้ประมาณยี่สิบตัว
ครับ
อายุเฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนไล่มาตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปด
ถึงเก้า
ถึงเก้าเดือนนะครับ
ครับถึงเก้าเดือน
เข้ามาดูได้นะครับในฟาร์มเยอะมากนะครับถ้าเป็นตัวเมียนะครับพี่เอายกตัวอย่างตัวเมียเอา เอาตัวสายพ่อที่เป็น วี แปด
วี แปด ใช่ไหมครับตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมีย
ตัวเมีย
สีแดง นะครับอ่ะตัวนี้ไหม
สีแดงใช่ไหม
ตัวนี้ไหม
อันนี้ตัวผู้ฮะ
อ๋อนี่ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้นี่ตัวเมียครับตัวเมียนี่
อ่าตัวเมียนี่นี่ครับ ตัวนี้ประมาณกี่เดือนพี่
ตัวนี้ประมาณ ขวบแล้วครับหนึ่งขวบกว่าแล้วผสมแล้วตัวนี้
อ่าประมาณขวบหนึ่ง
น่าจะผสมแล้วด้วยครับตัวนี้
นะครับ เป็นสัตว์แล้วเหรอครับผสมแล้ว
ครับไปผสมแล้วครับด้วยครับ
อ่าผสมแล้วนะครับตัวนี้ถ้าติดท้องราคาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้หมอหมอตัวนี้ผสมอะไรไปครับ ตัวนี้ผสมอะไรไปจำได้ไหม เนี่ยครับตัวเนี้ย
ตัวนี้ครับ
จำได้ไหม
ตัวสาวเหรอ
ใช่ใช่นู่นน่ะไปนู่นแล้วครับ
ครับ
ตัวสาวไอ้เก้าเจ็ดทับสี่หก
เก้าเจ็ดทับสี่หก
ตัวเนี้ยเก้าเจ็ดทับสี่หกเพราะว่ามัน
อืม
อ่าชื่อพ่อว่าอะไรนะครับ
จะมี ตัวย่อไม่ใช่ตัวนี้มันไม่ได้มีใบตัวนั้นอ่ะมันอยู่ในของของหลวงของกรมปศุสัตว์
อ๋อเป็นวัวกลมนะครับใส่
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้เรากลัวว่าผสมตัวเนี้ยมันจะใหญ่เกิน
วัวกลมไป นะครับอ่านี่ครับตัวนี้ใส่วัว
อ๋อ
เพราะมันเป็นวัวสาวผมเลยผสมเก้าเจ็ดทับ
กลมไปนะครับ ถ้าท้องวัวกลมราคาเท่าไหร่
ท้องวงกลมนะครับ
พ่อนอกนะครับบอกกรมพ่อนอก
พ่อ
พ่อนอก
เป็นพ่อนอกน้ำเชื้อนำเข้า
พ่อนอกนำเข้า ครับ
ของกรมปศุสัตว์นำเข้า
ครับ
น้ำเชื้อนำเข้าประมาณเท่าไหร่ครับราคาเปิด
สามสิบแปดแล้วกันครับ
สามหมื่นแปด
ใช่ครับ
อ่าสามหมื่นแปดนะครับ
สามแปด ครับ
บอกเลยว่าโซนอีสานไม่มีหรอกครับวัวท้องพ่อนอกนะครับผมถึงแม้จะเป็นพ่อนำเข้าของกรมก็ตามแต่เป็นพ่อนอกนะครับในราคาสามหมื่นแปดนะครับวัวเทาครับอายุก็เป็นท้องสาวนะครับส่วนสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวก
ประกันท้องประกันท้อง
นะครับ
นี่ตัวผู้ฮะลูก วี แปด เนี่ย
อันนี้ตัวผู้
เนี่ยลูก วี แปด ครับตัวผู้ลูกวีแปด
อ่าอันนี้คือนั่นนะพ่อเขายืนคู่กันนี่ครับตัวผู้
ครับอ่าใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวผู้นี่
ตัวนี้สิบห้าแล้วกันครับ
อ่าหมื่นห้านะครับหมื่นห้าอ้าวนี่ครับสำหรับเอาไปขุนนะครับหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบสายพ่อ วี แปด นะครับ พ่อนี้ราคาเดี๋ยวผมอยากดูวัวอ่า อ่าตัวไหนครับ
หัวสาวใช่ไหม
สีแดงสีแดง
สีแดง
อ่าสีแดงตัวนี้ไปแล้วเนาะราคาเปิด
สีแดงตัวนี้ไปแล้ว
ไหนครับลูก วี แปด ตัวตัวเมียสวย
นี่ครับ วี แปด ตัวเมียสวยๆครับ
ๆอ๋อนี่ครับ
ตัวนี้ฮะ
อายุก็ราวๆประมาณหก
ประมาณหกเดือนหกเดือนครับ
หกเดือน หกเดือนยานมอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ครับถ้าเป็นลูกของพ่อสาย วี แปด เนี่ยพ่อคุมฝูง
ตัวนี้มันสีแดงเปิดไว้สามสิบห้าครับ
สีแดงสามหมื่นห้า
ครับ
อ่าตัวสีนวลนี่นะครับ
ตัวนี้มันมันก็สามสิบห้าเหมือนกันเพราะตัวนี้ประมาณ
สามสิบห้าเหมือนกัน
แปดเดือนละ
อ่าสามสิบห้าเหมือนกันนะครับ
แปดเก้าเดือนแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวมันจะใหญ่กว่าตัวนี้ครับ
ถ้าเราเอาสมมุติว่าตัวนี้กับกับแม่เขาจะซื้อยกแม่ลูกประมาณเท่าไหร่
ครับ โถตัวนี้ตัวนี้แม่ลูกครับ
ครับ สมมติว่าจะยกคู่เนี้ย ลูก
เปิดไว้หกสิบหกล้านพี่หกสิบหก
อ่า หกหมื่นหกพันนะครับ
อ่าเลขสวยเลขสวย
หกหมื่นหกพันนี่ครับคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับหกหมื่นหกพัน
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะนี่นี่
อ่าตัวไหนท้องพ่อที่เด็ดบ้างเอาตัวนี้ท้องท้องท้องแก่แล้วเนาะ
อ่าน่าจะอ่าตัวนี้ท้องเดี๋ยวขอเช็คท้องก่อนครับตัวนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
วัวท้องที่นี่ตรวจให้ไหมพี่
ตรวจให้ฟรีตรวจฟรีครับ
อ่าตรวจให้ฟรีเนาะอ่ะเดี๋ยว
ตรวจฟรีเช็คประกันท้องครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อันนี้ วีแปด
นะครับ
เนี่ยลูก วี แปด ตัวผู้นะครับตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
อ๋อ
วี แปด
นี่ลูก วี แปดก็คือลูกพ่อคุม
นี่ก็วีแปดครับ ตัวนี้ วี แปด ตัวนี้ก็ วีแปด
ก็
ครับ
ราคาก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวผู้ฮะ
อ่าตัวผู้ประมาณ
ตัวผู้นี้อ่าเปิดไว้ยี่สิบสามแล้วกันครับ
สองหมื่นสามนะครับถ้าถ้าตัวสวยๆหน่อยเนาะ
ครับตูดดูตูดใหญ่เนื้อมาแล้วครับใช่เนื้อมาแล้ว
เอานะครับ
อ่าตัวนู้นตัวนี้ลูกตัวเมีย
เอา
วีแปด
อ่าตัวเมีย
ครับ
ตัวเมียวี
ใช่ครับตัวเมียตัวนี้
แปด
วี แปด ครับ
เท่าไหร่ครับตัวเมียอยู่เท่านี้
ตัวนี้ทำเข่าแล้วเปิดไว้สามสิบห้าแล้วกันครับ
สามหมื่นห้าเนาะ
ครับสามหมื่นห้า
นะครับอ่าลูกพ่อคุมฝูง
ครับ
นะครับไหนครับตัวไหนท้องท้องแก่บ้าง
ตัวไหนท้องแก่เอาตัวนี้ท้องประมาณสามเดือนครับอันนี้อันนี้คือแม่ลูกครับแม่ลูกเขา
ตัวนี้เหรอ อ่าตอนนั้นท้อง อ๋อเป็นแม่ลูกถ้ายกคู่แม่ลูกนี้ล่ะ
ผมไม่ไม่รู้
แม่ท้องแล้วซื้อสองได้สามเนี่ย
คือ คือจริงๆตัวเนี้ยนะ ขอเปิดแปดสิบแปดแล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ย
แปดหมื่นแปดพัน
คือรับประกันเลยว่าคลอดลูกมาไม่เกินสามเดือนอ่ะ ผสมละ
อ๋อนะครับก็คือแม่เขาเอ่อ
ไม่รับประกันเลย ใช่ครับ
อ่าเป็นสัตว์เร็วเนาะ
เป็นสัตว์เร็วครับ
นะครับอ่ารอบกับกับสัตว์รอบเร็ว
อ่า เข้ากับสัตว์เร็ว
คู่นี้แปดหมื่นแปดนะครับอ่าเป็นลูกพ่อคุมฝูงสาย วี แปด แม่ท้องกับพ่อไหนครับ
แม่ท้องกับพ่อไหนเดี๋ยวจะเป็นน่าจะเป็นฮุนตันนะครับที่นี่
อ่าฮุสตันเก้าเก้าเก้าเนาะของวิไลฟาร์มนะครับฮุสตันเก้าเก้าเก้าของวิไลฟาร์ม
ฮุนตัน ครับฮุนตันเก้าเก้าของวิไลฟาร์ม ครับ
นะครับเอาอันนี้คร่าวๆนะครับ
ครับ
พามาดูในฟาร์มหกสิบกว่าตัวนะครับเอา
ครับ
นะครับเดี๋ยว
ดูดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อของลูก วี แปด เลยครับ
เอานะครับ
ดูเนื้อ
อันนี้คือวัวที่
ตัวผู้
ยังไม่ได้ถูกที่นี่ไม่ได้มีอาหารข้นเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
อ่าที่นี่เป็นวัวเลี้ยงไม่มีอาหารข้นนะครับไม่มีอาหารข้นนะครับไอตัวเล็กๆที่จมูกบิดแกไม่ได้เปิดราคานะครับตัวนี้เป็น
ครับ
อ่าเป็นวัวที่เลี้ยงไว้นะครับไม่ได้เปิดราคานะครับไม่ได้เปิดราคา
ครับ
นะครับอ่าตัวผู้ตัวนู้นแหละครับตัวสีแดงเปิดไหมตัวใหญ่น่ะ
ตัวใหญ่เปิดครับเปิดไว้แสนหนึ่งเหมือนกันครับ
เปิดไว้แสนหนึ่งอ่าเป็นสายไหนครับ
ตัวนี้สายสายสายนะครับพี่จินเดี๋ยว วินวินครับ
เอาวินนะครับอ่าสายสายวินนะครับเป็นวัว
วินครับ สายวินเชสเตอร์
อายุประมาณสองปี
สองปีแล้วครับ
อ่าสองปีนู่นนะครับไกลๆนะครับเข้าไปไม่ได้ครับคอกเละสักหน่อย
สองปี อันนั้นเริ่มเริ่มเริ่มผสมได้แล้วครับเริ่มผสมได้แล้ว
อ๋อส่วนสูงก็อยู่ร้อย โอ้ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่
เดี๋ยวเชิญทางนี้นะอาจารย์เดินเดินอ้อม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูครับเดี๋ยวเดินไปดูนะอ่ะนะครับมาดูพ่อพันธุ์นะครับสายวินนะครับตัวนี้
ครับ
นี่ครับอายุประมาณสองปีเนาะ
เชื่องอยู่ครับ
อ่าตัวนี้ก็คุมฝูงมาเดี๋ยวเราดูใบก่อนนะครับ อ่าวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าทับสามนะครับพ่อของเขา นะครับแม่เป็นสาย อ่าคอมมานโดพาร์ท วี ที หกศูนย์หกทับสองสายแม่ นะครับ พ่อเป็นวินเชสเตอร์แมกนัม เอาอันนี้เปิดไว้แสนหนึ่งเนาะ
ครับเปิดไปแสนหนึ่งครับ
เปิดไว้แสนหนึ่งนะครับตัวนี้เปิดไว้แสนหนึ่งเป็นพ่อคุมฝูง
เอ้ย เกือบ
นะครับเป็นพ่อคุมฝูงนะครับ เอา อันนี้คือ เดี๋ยวผมหาตัวท้องๆให้ดูอีกสักตัว นะครับ ท้องอ่ะตัวนั้นแหละครับตัวผู้ตัวเมีย
ตัวตัวไหนครับพี่
วัวสาวที่หันหน้ามานี่
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ใช่ตัวเมียที่ที่หันมาหน้ามาเนี่ยนะฮะ
ถ้าตัวนี้ อ่าอ่า เป็นเป็นลูกของพ่อคุมฝูงหรือ
ครับ ใช่พ่อคุมฝูงครับแม่เขาคือตัวที่ยืนข้างๆหูยาวครับ
อ๋อพ่อคุมฝูง อ๋อหูยาว
ใช่ลูก วี แปด เหมือนกันแหละแม่เขา
อ๋อเป็น
แม่เขาจะหูยาวตัวสีขาวนะครับ
อ๋อตัวสีขาวนะครับ
ใช่ตัวสีขาวเนี่ยฮะ
อืม
ครับ
ตัวนี้มันอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ก็เปิดไว้สามสิบแปดแล้วกันครับ
สามหมื่นแปดพันนะครับสามหมื่นแปดพันวัวที่นี่ถือว่าราคาถือว่าไม่แพงนะ
ครับ ครับ
ถ้าในมุมมองผมถือว่าราคาไม่แพง นะครับเพราะว่า วัวเนี่ย ในราคาที่ไม่ได้หนีจากราคา ความเป็นจริงเนาะ
ครับ
เท่าไหร่แล้วเป็นวัวคุมฝูงเราอาจจะมองว่า มันยังไปต่อได้
ครับ
เราก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับสำหรับคนที่ ชอบเลี้ยงวัวนะครับหรือมือใหม่อยากจะเลี้ยงก็ขยับไปเห็นวัวแบบนี้ไม่อ้วนนะครับจริงๆแล้วถ้าเราเอาไปเห็นที่เขาเลี้ยงอ้วนๆส่วนมากบางคนเขาก็จะอาหารถึงเนาะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอาหารถึงแล้วก็อาหารข้นนะครับผมเพิ่มเสริมเข้าไปมันก็จะด้วยสายพันธุกรรมเขาจะอ้วนโดยธรรมชาติสายพันธุกรรมของเขาอยู่แล้วนะครับ
เชื่องนะครับขนาดไม่มีสะพายยังเชื่องเลยจับได้ครับ
อ่าเชื่องนะครับ
วัวจับได้ครับ
อ่าวัวที่นี่ถ้ามีการซื้อขายสมมติว่าเป็นวัวท้องเราตรวจให้ไหม
ตรวจครับตรวจท้องทุกตัวครับประกันท้อง
ตรวจอ่าตรวจท้องทุกตัวนะครับถ้าเป็นวัวสาวอย่างเงี้ยเราสนตะพายหรือใส่ขุมให้อยู่เนาะ
ใส่ขุมให้ครับ
อ่าใส่ขุมให้หรือว่าสนตะพายให้ถ้าใครสนใจนะครับโทรมานะครับ
ครับ ขนาดไม่มีสะพายยังเชื่องเลยฮะเนี่ย
อื
<laughs> จับได้เลย
ม
จับเชื่อง
ดูครับ
จับได้ครับ เชื่อง
หกสิบกว่าตัวเลี้ยงคนหนึ่ง นะครับ ต่อไปนี่จะมีเลือดร้อยเข้ามาใช่ไหมครับผมเห็นกำลังทำโรงเรือนฝั่งนู้น
ครับจะจะนำเลือดร้อยเข้ามาครับตอนนี้คือมีมีแล้วแต่อยู่โรงเรียนฝึกครับ
อายุเรียนฝึกกี่ตัวครับพี่
อยู่โรงเรียนฝึกอยู่ ตอนนี้สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับสี่ตัว
อ่าสี่ตัว
ครับ
อ่างานสกลนครนี่เห็นว่าจะไปลงสนามกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวหนึ่งเนาะจะเอาไปลงเดี๋ยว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 ติดตามดูนะครับเดี๋ยวถ้าผมไปงานประกวดที่สกลนครเดี๋ยวให้ดูก็คือลูกผสมเราก็ไม่ทิ้งไปไหนเราก็เลี้ยง
ครับหนึ่งตัว ครับ เลี้ยงครับ
ใครสนใจก็มาแบ่งไปไปเลี้ยงได้นะครับอ่าสำหรับคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือต่างจังหวัดมีรถส่งไหม
ครับ อ่า มีมีทีมงานอยู่ครับมีทีมงานครับ
อ่า อ่าเรามีทีมงานรถรถส่งได้สบายไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
นะครับก็โดยปกตินะครับถ้าเป็นโซนอีสานเขาก็ส่งกันอยู่ประมาณกิโลสิบห้าบาทเนาะแต่ถ้าข้ามข้ามเขตข้ามโซนก็อาจจะต้องอ่าพูดคุยกับรถขนส่งอีกทีนึง
ครับ คืออันนี้ไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องการเคลื่อนย้ายเพราะว่าเนื่องจากรับวัคซีนถูกต้องจากกรมปศุสัตว์อยู่แล้วครับ
ครับ
จะมีใบเคลื่อนย้ายมีอะไรอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับผมอันนี้ก็คือให้ความมั่นใจสำหรับคนที่อยากได้วัวไปเลี้ยงจากเราจากฟาร์ม
ใช่ ครับหกเดือนปศุสัตว์เขาจะเข้ามาดูมาทำการฉีดวัคซีนให้และทำตารางไว้ให้ครับ
ครับผมอ่านี่ก็คือเพื่อความมั่นใจนะครับอ่าที่นี่เราก็มีอ่าเขาเรียกว่าให้ความมั่นใจสำหรับคนที่จะ
เนี่ย ขนาดงัวไม่ได้สนสะพายนะครับยังเชื่อง
อ่านะครับผมนี่วัวฝูงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกลุ่มเล็กๆนะครับอ่ากลุ่มเล็กๆเนี่ย
เชื่องเชื่องงัวฟู
อ่ากลุ่มเล็ก
อันนี้พ่ออะไรนะพี่ชินผมจำไม่ได้ไอ้ที่ที่ขายไป
อันนี้กลุ่มเล็กเอาตัววัวสาวเล็กๆเนี่ยครับตัวเล็กๆเนี่ย
ไอ้บัวขาวอะ
อ่าใช่
อ่านี่ครับ
ที่แปดเหมือนกัน ตัวนี้เหรอตัวนี้จะเป็นอ่าสี่เก้าเก้าอ่ะ ตัวเนี้ย
นี่ครับตัวเล็กดูครับ
ตัวนี้เดี๋ยว
อ่าไอ้ลูกไอ้นี่ไอ้ไมเคิล
ไมเคิลครับ
ไมเคิล เอช เค สี่ศูนย์เก้า
อ่าสี่ศูนย์เก้าใช่ไมเคิล เอชเคศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อ H ไมเคิล เอชเค สี่ศูนย์เก้า
ใช่แม่เขา
แม่เขาตัวไหน นี่ครับลูกไมเคิล เอช เค สี่ศูนย์เก้านะครับ
แม่เขากินฟางอยู่ด้านนู้นครับฝั่งนู้นครับ
อ๋อนะครับ เอชเค
ใช่ใช่
สี่ศูนย์เก้า อันนี้ก็อยู่ประมาณเดือนนึงเนาะเอาเดือนกว่าๆ
อ่า ใช่เดือนกว่าเพราะว่าเพิ่งคลอดเมื่อตอนวันที่
อ่าเดือนกว่าๆอืม
กุมภาเนี่ยครับประมาณสิบ
แม่เขาเป็นวัวแดงหรือวัวขาว
แม่เขาเป็นงัวสีเหลืองๆครับออกสีเทา
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นเหลืองเม็ดข้าวเปลือกเนาะ
เนี่ยแบบนี้แม่เขาจะเป็นแบบนี้ครับแต่อยู่ด้านนู้น
อ๋อเนี่ยนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับอัน
อ่าสีสีประมาณนี้
สีประมาณนี้ครับ
อ๋อถ้าถ้ายกคู่แม่ลูกอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับถ้าลูก
สีประมาณนี้
เอช เค สี่ศูนย์เก้าบวกกับแม่เขาเนี่ย
เจ็ดสิบกว่าครับ
อ๋อก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าๆ
ใช่เจ็ดหมื่นกว่าครับ
อ่าเจ็ดหมื่นกว่าๆนะครับถ้าใครสนใจ นะครับแม่เขาอยู่ฝั่งโน้นนะครับสีออกนวลๆนะครับฝั่งข้างหน้านู่นนะครับ
ครับ ครับ
ข้างหน้าที่อยู่ตรงคอกฟาง นะครับ โอ้ตอนนี้มีวัวสาวท้องอยู่กี่ตัว
วัวสาวปกติวัวที่เนี่ยครับจะท้องเกือบทุกตัวละ
จะท้องเกือบทุกตัวเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นกลุ่มของวัวสาวอายุ
อายุประมาณ สิบ สิบเก้า สิบแปดเดือนเนี่ยครับ
อ่าสิบสิบแปดสิบเก้าเดือนนะอ่ะขออภัยครับสิบ
ใช่สิบแปดสิบเก้าเดือน
สิบแปดสิบเก้าเดือนนี่ก็ติดท้องหลักๆเนี่ยเราใส่พ่อหลอดไปแล้วประมาณกี่ตัวที่อยู่ในฟาร์มที่ที่ท้องหลอดตอนนี้
ติดท้องแล้ว ตอนนี้ประมาณสี่ตัวครับ
ประมาณสี่ตัว
อ๋อหลอดหลอดเฉพาะงัวสาวนะ
อ่าเฉพาะวัวสาวที่ท้องพ่ออเมริกันบรามันร้อยวัวอ่าท้องพ่อหลอดเนาะ นะครับ
สี่ตัวครับ
น่าสี่ตัวแล้วเป็นพวกวัวนางคือคือวัวที่เคยมีลูกมาแล้ว
แล้ว ครับก็ก็เกือบทุกตัวแล้วที่ผสมไปใช่ครับเกือบทุกตัวแล้ว
ก็เกือบทุกตัวเนาะ อ่านะครับราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่เอาสมมุติว่า วัวสาวท้องแรก อ่าเช่นท้อง เอช เค ศูนย์ศูนย์เก้า ท้องอ่าฮุสตัน
ครับ
คร่าวๆราคาสตาร์ทที่ประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดเป็นงัวโบ๊ทก็ประมาณสี่สิบกว่าประมาณสี่สิบห้าครับ
อ่าสี่หมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับสี่สิบห้า
อ่าถ้าเป็นวัววัวแดง
ถ้าเป็นวัวแดงก็ประมาณถ้าอย่างตัวเมื่อกี้ที่ที่เป็นตอนแรกเลยฮะก่อนที่จะเริ่มมาครับ
หกหมื่นกว่านะ
อันนั้น อ่าหกหกสิบหกครับสีแดง
หกกว่าถ้าเป็นวัววัวนางคือสมมติว่าวัวที่เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งหรือหรือสองตัวอย่างเงี้ย
พร้อมลูกติดนะฮะ
เอาแยกเฉพาะแม่ไปเลี้ยงอย่างเงี้ยแม่ที่ติดท้องแล้วลูกจะพร้อมจะหย่านมไปได้แล้ว
อ๋อ ก็ประมาณเปิดไว้ห้าสิบห้าป่ะนะ
อ่าประมาณห้าหมื่นห้าประมาณนี้นะครับประมาณห้าหมื่นห้านะครับวัวที่นี่ส่วนสูงเฉลี่ยของแม่พันธุ์อยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้า
ห้า ห้าสิบห้าครับ ครับ
นะครับเท่าที่ดูโดยสายตาร้อยร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ผมอ่าสอบถามราคาคร่าวๆให้อ่าที่ฟาร์มนะครับเน้นว่ามาชมตัวจริงจะดีใช่ไหมครับพี่
ใช่เนี่ยขอขอขอเน้นมาชมตัวจริงดีกว่าครับ
เอานะครับมาชมตัวจริงนะครับเพราะว่าวัวมีหกสิบกว่าตัวผมไม่สามารถไล่เข้ามาให้ดูทุกตัวได้นะครับก็เอาไว้ว่าเราจะเน้นเป็นชมตัวจริงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไป ฟังรายละเอียดนะครับของฟาร์มว่าตั้งที่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเรา มาพูดรายละเอียดนะครับก็คือดูคร่าวๆมาแล้ว นะครับฟาร์มก็ก็พูดไปแล้วนะครับชื่อฟาร์มว่า เอส บี
เอส บี ไมเคิลแลนซ์
นะ ไมเคสแลนด์นะครับผม
ครับเอส บี ไมเคิลแลนซ์
ครับผมนี่ครับใบของฟาร์มนะครับผมเชื่อถือได้นะครับข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างวัวที่นี่มีข้อมูลของพ่อพ่อก็มีใบเพชรเรียบร้อยสามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดจดเป็นวัว เอฟ ได้นะครับจดเป็นวัว เอฟ ได้ นะครับเอาท้ายคลิปฝากหน่อยครับว่า สำหรับคนที่อยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มอยากจะโทรมาสอบถามหรือว่าติดต่ออยากจะได้วัวไปเลี้ยงนะครับฝากที่อยู่หน่อยครับฟาร์มติดตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
ฟาร์มตั้งอยู่ที่อ่า บ้านเลขที่เจ็ดหมู่หนึ่งตำบลไม้เค็ด
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
อ่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
อ่ะครับผมเดี๋ยวให้ฝากอ่าเบอร์โทรติดต่อยังไงครับผม
เบอร์โทรโทรศัพท์ที่ติดต่อผมได้ตรงครับศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ล่ะครับ
เอส สองตัว
อ่าเอสสิงคโปร์สองตัว
S S ครับแล้วก็เก้าศูนย์ห้าสาม
เก้าศูนย์ห้าสาม แอดมาได้นะครับผมอยากดูภาพอยากดูคลิปนะครับหรือใครไม่มีเวลามาดูขอดูให้ที่ฟาร์มถ่ายให้นะครับอยากได้แม่ลูกมาเลี้ยงนะครับ
สนใจตัวไหนก็
สนใจตัวไหนก็
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปทางไลน์ครับ
เอา นะครับผม เอานะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ พี่นะครับผมที่ให้ทีมงานเราช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานนะครับผม นะครับ นะครับก็มาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับ คุณพี่เกษมเอี่ยมทัศน์นะครับผม เอส บี Market Land นะครับผม ที่ให้เรานะครับมานำเสนอสิ่งดีๆให้วงการวัวสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงวัวใครอยากจะเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับหรือใครอยากได้พ่อพันธุ์นี่ครับตัวสาย วี แปด ก็ราคาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าอยากได้แม่ลูกหรือวัวสาวหรือวัวที่ผสมแล้วนะครับที่นี่นะครับเรามีให้ครบนะครับวัวเกือบหกสิบกว่าตัวมาเลือกได้เหมือนมาเดินในตลาดเลยนะครับผมก็เชิญชวนนะครับผมใครที่อยู่ใกล้นะครับหรือใครมีเวลาอยู่ใกล้ๆแถวกรุงเทพวิ่งรถออกมากี่กิโลครับจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพมาประมาณ ร้อยสิบโลฮะ
ร้อยสิบโลนะครับจากกรุงเทพออกมาร้อยสิบโลมาดูเรียบร้อยตกลงราคาให้รถวิ่งไปส่งให้พ่อให้แม่ที่บ้านได้สบายนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
นะครับเอาจากลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยครับพี่น้องนะครับพามาเบิ่งง่วงงามไก่ฮอดพี่นะครับผมพอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีนะครับนัดหนาเฮาที่พาพี่แม่น้องไปเยี่ยมชมคอกไหนนะครับอยากพาพี่น้องไปเบิ่งง่วฟาร์มยังไงจังซี่แหละครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้ มีตัวเลือกหลายๆนะครับง่าโซนอีสานท่านกสิว่าเบิ้งคลิปช่องลูกข้าวเหนียวอีสานไปตลาดงัวราคาคือแพงแท้นะครับน้ำคอน้ำฟาร์มนะครับราคาดีๆกับมี่นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผมนะครับเอาจากลาไปสำนีครับผมสวัสดีครับ